สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับวันนี้ก็เช่นเคยที่เรามาพบกันก็ผมมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ราคายางวันนี้นั้นก็ยังถือว่าอยู่ในขั้นที่ดียังมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมีบางชนิดเท่านั้นที่ปรับตัวลงเล็กน้อยนั่นเองครับส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้นก็จะขึ้นกับ 7 สาเหตุหลักดังต่อไปนี้เลยนะครับก็คือ 1. สภาพของอากาศ 2. การใช้ยาง 3. เศรษฐกิจโลก 4. การอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 5. ราคาน้ำมันดิบ 6. การเก็งกำไรและ 7 ข่าวสารต่างๆนั่นเองครับเราก็มาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 70 บาท 50 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้น 20 สตางค์ราคาท้องถิ่น 20 ราคาท้องถิ่น 67 บาท 50 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 70 บาท 78 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 25 สตางค์ราคาท้องถิ่น 67 บาท 78 สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น 3 73 บาท 52 สตางค์วันนี้ปรับตัวลดลง 37 สตางค์ราคาท้องถิ่น 70 บาท 52 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% 64 บาท 20 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 30 สตางค์ราคาท้องถิ่น 61 บาท 20 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด 32 บาท 10 สตางค์ปรับเพิ่มขึ้นมา 15 สตางค์ราคาท้องถิ่น 29 บาท 10 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 35 บาท 33 สตางค์ปรับบวกเพิ่มมา 17 สตางค์ราคาท้องถิ่น 32 บาท 33 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 41 บาท 72 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 19 สตางค์ราคาท้องถิ่น 38 บาท 72 สตางค์และยางก้อนถ้วย DRC 70% ยางเคลฟ 44 บาท 98 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 25 สตางค์ราคาท้องถิ่น 41 บาท 98 สตางค์นั่นเองครับนี่ก็เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลานะครับส่วนราคาท้องถิ่นนั้นจะซื้อขายได้ราคาไม่เท่ากันก็คือซื้อขายแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นนั่นเองครับและก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของยางและเปอร์เซ็นต์ของยางพี่น้องและก็กลุ่มนั้นๆนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูการซื้อขายยางพาราของตลาดโลกต่างประเทศกันเลยนะครับว่ายางชนิดไหนปรับตัวลดลงตลาดไหนเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ